สรุปหนังสือ วิธีชนะทุกข์และสร้างสุข โดย เดล คาร์เนกี ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง จงคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ปิดฉากลงไปแล้ว สำหรับวันพรุ่งนี้ อนาคตที่ยังมาไม่ถึง จงเอาฉากเหล็กมากั้นอดีตและอนาคตไว้เสีย จงอยู่กับวันนี้ เพราะนิสัยแห่งการมีชีวิตอยู่ในห้องที่มีแต่วันนี้ หนึ่ง วิธีเตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้ คือทำวันนี้ให้ดีที่สุด การทำเช่นนี้หมายถึง เราได้เตรียมตัวไว้เป็นอย่างดีสำหรับอนาคตแล้ว สอง อนาคตคิดได้ แต่จงคิดด้วยความรอบคอบ เตรียมแผนการไว้ให้ดี สาม ไม่ต้องห่วงวันพรุ่งนี้ เพราะวันพรุ่งนี้จะดูแลตัวมันเอง สี่ ทุกๆวัน เป็นวันที่เริ่มต้นชีวิตใหม่ จงเตรียมตัวต้อนรับวันเช้าวันใหม่ และจงฝึกพูดว่าพรุ่งนี้ช่างมัน ชีวิตของฉันอยู่วันนี้ก็พอแล้ว สิ่งที่แน่นอนที่สุดในชีวิตของเราก็คือ วันนี้ ปัจจุบันนี้ ขณะนี้ สูตรวิเศษสำหรับการแก้ทุกข์ ใช้ได้ทันที คือการยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา หนึ่ง ถามตัวเองว่าจะเกิดผลเสียอย่างร้ายแรงที่สุดสักเพียงใด สอง เมื่อยินดีต้อนรับกับเหตุการณ์ร้ายแรงที่เกิดขึ้น ก็แปลว่าเราไม่มีอะไรที่จะสูญเสียอีกแล้ว มีแต่ได้กับได้ สาม เตือนตัวเองอยู่เสมอว่าทุกข์สามารถทำลายสุขภาพได้อย่างร้ายแรงที่สุด ผู้ที่ไม่รู้จักต่อสู้กับทุกข์จะมีอายุสั้น สี่ เมื่อเจอทุกข์ให้เรียนรู้สิ่งที่จะได้ประโยชน์จากการชนะความทุกข์ วิธีวิเคราะห์และแก้ปัญหาที่จะทำให้เกิดทุกข์ หนึ่ง ค้นหาความจริงของปัญหายุ่งยากเหล่านั้นที่เรากำลังเผชิญและเขียนมันลงในกระดาษ สอง พิจารณาและวิเคราะห์ว่าข้อเท็จจริงนั้นอย่างสุขุมรอบคอบ สาม ทำการตัดสินใจแล้วปฏิบัติตามที่ได้ตัดสินใจ ข้อเท็จจริงจะช่วยให้ตัดสินใจและปฏิบัติลงไปด้วยความเหมาะสม ช่วยให้วิเคราะห์ปัญหาด้วยความเป็นธรรม และไม่ผิดพลาด เมื่อมีปัญหาที่จะทำให้เกิดวิตกทุกข์ร้อน อย่าปล่อยให้มีอารมณ์ฉุนเฉียวเป็นอันขาด วิธีแก้ปัญหาก็คือ แก้ทุกข์ด้วยคำตอบสี่คำถาม หนึ่ง ฉันเป็นทุกข์เรื่องอะไร สอง ฉันจะแก้ปัญหาอย่างไร สาม ต่อไปนี้คือวิธีที่ฉันจะตกลงแก้ไข สี่ ฉันจะลงมือปฏิบัติเมื่อใด วิธีดับทุกข์ที่ง่ายและเร็วที่สุด คือการไม่มีเวลาสำหรับทุกข์ การมองหาเรื่องทำโน่นทำนี่ให้มีภาระยุ่งอยู่เสมอ เป็นการแก้ทุกข์ที่ดีที่สุดของมนุษย์ วิธีแก้ทุกข์คือ ทำให้บางอย่างที่มีประโยชน์ และใส่ใจจดจ่ออย่างแท้จริงอยู่กับสิ่งสิ่งนั้น เป็นไปไม่ได้อย่างเด็ดขาดที่จิตใจของมนุษย์จะได้สำนึกคิดมากไปกว่าเรื่องเดียวในเวลาเดียวกัน อารมณ์หนึ่งเกิดขึ้นย่อมขับไล่อีกอารมณ์หนึ่งออกไป ความทุกข์จะเข้ามาหาเราก็ต่อเมื่อเราเริ่มนึกวิตกกังวลถึงชีวิตในภายภาคหน้า อย่าเป็นทุกข์กับสิ่งเล็กๆน้อยๆ เพราะบางทีความทุกข์ที่กำลังเผชิญอยู่เป็นเรื่องเล็กน้อยมาก ให้ใช้ค่าเฉลี่ยช่วยแก้ทุกข์ ลองถามตัวเองว่าเหตุการณ์นี้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นตามที่ฉันเป็นทุกข์หรือเปล่า ยอมรับและโอบกอดสิ่งที่เราหนีไม่พ้น เพราะมันจะต้องเป็นอย่างนั้น มันจะเป็นอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้ เพราะมันเป็นไปแล้ว มันไม่อาจเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น เมื่อคุณเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่หลีกหนีไม่พ้น เราจะรับมันไว้ในฐานะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราหนีไม่พ้น และจงปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆ ถ้าหากเราสามารถแก้ไขได้ ก็แก้ไขมันไป แต่ถ้าหากคุณแก้ไขไม่ได้ก็จงลืมมันไปเสีย ความจริงก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งต่างๆที่เราวิตกทุกข์ร้อน มันไม่ได้ปรากฏขึ้นจริง ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ที่แท้จริง หากเกิดจากภาพวาดในหัวของเราเอง เคล็ดลับที่สามารถนำสันติสุขแห่งจิตใจโดยแท้จริง มาให้ก็คือการรู้จักคำนวณราคาอันเหมาะสมของสิ่งต่างๆ เวลาเผชิญกับความทุกข์ให้ตีราคาของความสุขของเราเป็นเกณฑ์ เรามีชีวิตที่มีความสุขมากกว่าความทุกข์นั้นหรือไม่ เช่น ถ้าเราหยุดทุกข์ ลืมทุกข์ได้ แต่มันก็สายไปเสียแล้ว ความผิดพลาดต่างๆในอดีตมีประโยชน์และเป็นผลกำไรสำหรับวิเคราะห์เหตุการณ์อื่นๆ แต่อย่าได้จดจำความผิดพลาดนั้นไว้ให้ทรมานจิตใจ เมื่อมีอำนาจและอิทธิพลขนาดไหน เราก็ไม่สามารถบังคับให้อดีตเปลี่ยนแปลงได้ สิ่งใดที่มันเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นจบลงไปแล้ว อย่าเป็นทุกข์กับสิ่งที่ผ่านมา กับอดีตที่ผ่านมา เพราะมันเสร็จสิ้นไปแล้ว ชีวิตของเราก็จะเป็นไปตามความคิดของเรา ถ้าเราคิดว่าเรามีความสุข เราก็จะมีความสุข แต่ถ้าเราคิดว่าเรามีความทุกข์ ก็จะเกิดความทุกข์ ไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้สุขกับเราตลอดเวลา จงเปลี่ยนความคิดและการกระทำของเรา แล้วอารมณ์ต่างๆจะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย เช่น ถ้าเราคิดให้ร่าเริงแจ่มใส แล้วก็รู้สึกว่าเรามีความสุข เราก็จะร่าเริงแจ่มใสมีความสุข อย่าโกรธแค้นศัตรู เพราะรู้สึกเป็นเช่นนั้น จะเป็นผลร้ายกับตัวเราเอง และถ้าอยากได้รับความสุข จงเลิกคิดถึงความกตัญญู แต่จงให้ความช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ชีวิตมนุษย์ก็มีแต่ความราบรื่นอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีความยุ่งยากเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถ้าต้องการหาความสุข ถ้าต้องการมีความสุข เราจะต้องเอาใจใส่กับความสุข เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ราบรื่น และอย่าไปสนใจกับ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยุ่งยากนั้น จงคิดถึงแต่ความสุข แต่อย่าคิดถึงความทุกข์ อย่าเลียนแบบผู้อื่น จงนับถือตัวเองและเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด ความมหัศจรรย์ของมนุษย์ คือความสามารถที่จะใช้อำนาจจิต เปลี่ยนลบเป็นบวกได้ เมื่อเผชิญกับความทุกข์ยาก จงเปลี่ยนมันเป็นพลังงาน วิธีหายทุกข์ภายใน สิบสี่ วัน คือพยายามคิดทุกวัน ว่าเรามีวิธีใดบ้างที่จะทำให้ใครสักคนได้รับความสุข การทำให้คนอื่นมีความสุข จะทำให้เราลืมคิดถึงตัวเอง และเมื่อใดก็ตาม การคิดถึงแต่ตัวเอง จะเป็นบ่อเกิดแห่งความวิตกกังวล หวาดระแวงและหวาดกลัว และก็เป็นทุกข์ในที่สุด ความอ่อนเพลีย เป็นต้นตอของการเกิดทุกข์ได้ เราจงพักผ่อนให้บ่อยๆ และพักผ่อนเรื่อยๆ เมื่อรู้สึกเหนื่อย พักผ่อนเป็นระยะแทนที่จะทำงานติดต่อกันโดยไม่หยุดพักเลย เพราะสมองของคนเราเป็นสิ่งที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยและอ่อนเพลีย แต่เมื่อความเหน็ดเหนื่อยอ่อนแอมาจากการผันแปรแห่งจิตใจและอารมณ์ของเรา เราก็ไม่ค่อยเหน็ดเหนื่อยในสิ่งที่เราชอบ เราสนใจและตื่นเต้นในสิ่งสิ่งนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดในการรักษาคนที่มีทุกข์ก็คือคำพูด เมื่อมีความทุกข์ จงเผลอความในใจกับใครสักคนที่ไว้วางใจได้ ให้คนอื่นรับรู้เห็นความเป็นทุกข์ของเรา และเราจะสบายใจมากยิ่งขึ้น ที่เห็นผู้อื่นมายินดีฟังเรื่องราวของเรา และเห็นอกเห็นใจเรา การพูดกับตัวเองเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะรู้สึกว่าทำให้ความรู้สึกของตัวเองดีขึ้น ทุกๆชั่วโมงของทุกวัน สามารถให้เราพูดและใช้ความคิดในทางที่จะบังคับ นำมาซึ่งกำลังใจให้ความสุขกับตัวเองได้ ความจำเป็นสิ่งแรกของการนอนหลับอย่างสบายก็คือ ความรู้สึกที่ปราศจากความห่วงใยและความกังวล วิธีแก้ทุกข์การนอนไม่หลับก็คือ การสวดมนต์ การนั่งสมาธิ การพูดกับตัวเองซ้ำๆ หรือการออกกำลังกายที่จะทำให้เหนื่อย และนอนหลับได้ดีมากยิ่งขึ้น ความทุกข์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเราเกิดมาจากเรื่องเงิน และฐานะทางการเงินของเราจะดีขึ้นหรือเลวลง อยู่ที่การใช้เงินของเรา และการบริหารจัดการเงินของเรา แต่คนส่วนใหญ่ก็มักคิดว่าเมื่อมีรายได้เพิ่มขึ้น ทุกข์ก็จะหายไป แต่ความเป็นจริงก็คือค่าใช้จ่ายที่มากขึ้น มักติดมากับรายได้ที่เพิ่มขึ้นด้วย นั่นเป็นเพราะเราไม่รู้วิธีจัดการทางการเงินของตัวเอง จงมีความสุขเสมือนกับว่าเราเพิ่งเกิดมาจากโลกใบนี้เป็นวันแรก หรือจะหมดโอกาสเห็นโลกอีกต่อไป การให้คนอื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เป็นยาแก้ความทุกข์ที่ดีที่สุด สรุปก็คือ การใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน เป็นบทแรกที่หลายๆคนรู้ดี แต่ก็ปฏิบัติได้ยากมาก เพราะมนุษย์เรามักจะกังวลกับอดีตที่แก้ไขไม่ได้ และอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่วิธีการของเดลที่ยกตัวอย่างจากหลายๆวิธีวิธีที่เขาได้พบเจอนั้น สรุปได้ว่าให้เริ่มจากการทำงานทีละอย่าง และอยู่กับปัจจุบันเท่านั้น หรือในเรื่องของความทุกข์ที่เป็นบ่อกเกิดแห่งโรคร้ายทั้งหลาย นักธุรกิจรวยๆมากมายที่ทำงานหนักตลอดเวลา ประสบความสำเร็จจนสุดท้ายก็ต้องเอาชีวิตไปทิ้งกับโรคร้าย แถมไม่ได้ใช้เงินที่หามาเลยสักบาท มนุษย์ทุกคนต้องเจอกับปัญหาอุปสรรคมากมายในชีวิตอยู่แล้ว เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้ ดังนั้นเราก็ควรยอมรับมันไว้ และปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆ ดีกว่าการทำลายความสุขของเรา โดยการนั่งกลุ้มใจจนเป็นโรคประสาท หมดกำลังใจไป ลองสังเกตดูว่าเมื่อปัญหาได้ผ่านพ้นไปแล้ว เราย้อนกลับมามองปัญหานั้น มันช่างเล็กน้อยกว่าที่เราคิดไว้ล่วงหน้าเสียอีก ชีวิตของเราก็จะเป็นไปตามความคิดของเรา ถ้าหากเราคิดว่าเรามีความสุข เราก็จะเกิดความสุข ถ้าหากเราคิดว่าเรามีความทุกข์ เราก็จะเกิดความทุกข์ แต่ถ้าเราคิดว่าเราคิดว่าน่าหวาดกลัวและวิตกกังวล หรือคิดว่าตัวเองป่วย เราก็อาจจะเกิดเจ็บป่วย ถ้าเราคิดว่าประสบความล้มเหลว ชีวิตของเราก็จะพบกับความล้มเหลวจริงๆ อย่าเป็นกังวลต่อคนที่ไม่กตัญญูต่อท่าน ถ้าหากเรามีความสุขกับคนที่เราให้ เราควรทำประโยชน์ให้ผู้อื่นมากกว่าการรอรับ เป็นการช่วยเหลือโดยการหวังเพียงอย่างเดียวก็คือ ความอิ่มเอิบใจ ไม่ใช่ทำเพราะความกตัญญูหรือเป้าหมายอื่น และสิ่งที่คนเป็นทุกข์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บนโลกใบนี้ก็คือ เรื่องเงิน วิธีที่จะเอาชนะทุกเรื่องนี้ได้ยังไง คนส่วนใหญ่มักคิดว่าการมีรายได้เพิ่ม ความทุกข์ก็จะหายไป แต่ในความเป็นจริงค่าใช้จ่ายที่มากขึ้น มักติดกับรายได้ที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง สุดท้าย การที่ยุ่งอยู่กับงาน เป็นการสร้างนิสัยอย่างหนึ่ง เมื่อท่านติดนิสัยนี้แล้ว ท่านจะไม่สามารถ มีความทุกข์อีกเลย และท่านจะไม่มีเวลามีความทุกข์ได้อีก